สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นรีวิวของไม้บรรทัดนะคะ มีคนรอให้กันรีวิวไม้บรรทัดอันนี้เยอะมาก กันติดไว้นานแล้วเนาะ วันนี้กันจะเอามา ทำให้ดูว่าวิธีใช้งานของมันเป็นยังไง แล้วมันต่างจากไม้บรรทัดปกติยังไงนะคะ ถ้าเป็นไม้บรรทัดธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ เอาทีละขั้นตอนละกันนะคะ กันจะอธิบายก่อนว่า ให้ดูใกล้ๆรายละเอียดของมัน เห็นไหม มันจะใสเพื่อให้เรามองเห็นด้านล่างได้ชัดเจนเนาะ แล้วก็เป็นหน่วยเป็นเซนนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร เขาจะมีตารางให้เราแบบทั้งแนวตั้งและแนวนอน และมีเส้นชัดเจนแบ่ง 5 เซนแบบนี้ อันนี้นะคะสำหรับอันเล็กนี้นะ ส่วน อันนี้ ก็จะคล้ายๆกัน แต่อันนี้คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าใครทำงานแบบ ต่อผ้าค่ะ กันแนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดแบบนี้นะ สะดวกมากๆ มีเส้นทะแยงให้เราด้วยเห็นไหมคะ เวลาตัดผ้า คือง่ายกว่าไม้บรรทัดแบบธรรมดาแบบเนี้ย เยอะเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กว้าง 10 เซน ยาว 45 อันนี้กว้าง 15 เซน ความกว้าง 15 เพราะเขาจะแบ่งเห็นไหมคะ เขาจะแบ่งให้เราเลยแบบนี้ 5 คูณ 5 เห็นไหม มีเส้นนอนแล้วก็มีเส้นแนวตั้งแบบนี้ เราใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ เวลาตัดอะไรยาวๆอ่ะ คือตัดผ้าแบบเป็นเส้นยาวๆแบบเนี้ย สะดวกมากเลยค่ะ กันชอบมากเลยนะ พอมีไม้บรรทัดนี้แล้วอ่ะ ไม้บรรทัดแบบธรรมดากันไม่ค่อยหยิบเลยนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะ คือเวลาเรายกแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างแบบ หนักนิดนึง เวลาแนบไปแล้วยกขึ้นมาก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบ ลำบากมาก ถ้าเทียบกับ ข้อดีของมันแล้วอ่ะ คือ มันดีกว่า เดี๋ยวกันจะมาลองใช้ให้ดูเนาะ เอาเป็นแบบอันนี้ละกัน เพราะว่าอันนี้มันจะใหญ่ไป อันนี้เดี๋ยวกันจะมาลองวาดให้ดูนะคะ สมมติว่าเราต้องการขนาด5คูณ10 เซน สี่เหลี่ยมขนาด5คูณ10 เซน ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดปกติแบบนี้ กับไม้บรรทัดแบบนี้ ลองดูนะคะว่ามันจะต่างกันขนาดไหน5คูณ10 อันนี้ 5 เริ่มจากไม้บรรทัดธรรมดานะคะ กันก็จะขีด อันนี้ 5 10 เซน ก็จะได้เส้นนี้5คูณ10 เห็นไหมคะลองเทียบกับแบบนี้นะลองเทียบกับไม้บรรทัดอันนี้นะคะ ถ้าเราต้องการ5คูณ10 ก็คือช่องนี้ เห็นไหมคะ อันนี้คือ5เซนทางนี้ 1 อยู่ทางนี้ 1 อยู่ทางนี้นะคะ 5 เซนคูณ10 ก็คือช่องนี้ เราก็หามุมเลยค่ะ หามุมผ้าหรือลายที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไปวางแบบนี้ ได้ละ สี่เหลี่ยมขนาด5คูณ10 ง่ายไหมคะ รวดเร็วมากอะแล้วข้อดีอีกอย่างของมันคือมันใช้กับโรตารี่อันนี้ได้เลย คือถ้าเป็นไม้บรรทัดปกติแบบนี้นะคะ กันไม่แนะนำเพราะว่า เห็นไหมว่าด้านหนึ่ง มันแบน แบนแบบนี้ คือเขาทำมาให้เราใช้กับปากกาดินสออะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราใช้กับโรตารี่นะ มันจะปีนแล้วมันจะมาโดนนิ้วเรานะคะ แต่ไม้บรรทัดแบบนี้เขาจะมีความหนา เห็นไหม จะหนาแบบนี้เลย เวลาเราใช้โรตารี่ตัดมันไม่ปีนนะคะ มันก็จะมีความปลอดภัยกว่า ถ้าถามว่าไม้บรรทัดอันนี้ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าให้ใช้ด้านที่หนาหนา หนาแบบนี้ อย่าเผลอมาใช้ด้านที่มันบางแล้วกันนะคะ ทีนี้กันมาใช้กับผ้าให้ดูเนาะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการเหมือนเดิม 5 คูณ 10 เซน ต้องการให้ผ้าชิ้นนี้ตัดออกมาเป็น 5 คูณ 10 ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดธรรมดา เราก็จะต้องหาเส้นตรงก่อนนะคะ แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ต้องหาฉาก คือแค่หาฉากเนี่ยก็ยากแล้ว ใช่ไหมคะ ถ้าเราเอียงแบบเนี้ย มันก็จะไม่ใช่แบบมุม 90 องศาละ แต่ไม้บรรทัดอันเนี้ยเขาเป็น 90 องศามาให้เราเลย เห็นไหม เราไม่ต้องมาหา 2 เส้นนี้ เราก็วัดไป 10 เซน 0 5แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราได้ขนาดที่เราต้องการแบบนี้แล้วเราก็มาตัดเสร็จแล้วค่ะ ผ้าขนาด 5 คูณ 10 เซน ทีนี้มาลองกับไม้บรรทัดอีกอันหนึ่งดูนะคะ กันจะไม่ใช้รอยเดิมเลยนะ เอาวัดใหม่เลย เห็นไหมคะ อันนี้10ใช่ไหม ก็วาดไป นี่คือ5ทีนี้เราก็ มาแบบนี้เลย ความจริงจะตัดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เราไม่ต้องใช้กรรไกรเนาะ นี่ เห็นไหมคะ เราก็จะวางผ้าให้มันตรงกับแนวนี้ อันนี้คือ10 5คูณ10ยาว10กว้าง5อย่างนี้นะคะ ได้ละ เร็วไหมคะ นี่คือความแตกต่างของไม้บรรทัดธรรมดากับไม้บรรทัดแบบนี้ อย่างเวลาเราเย็บก้นกระเป๋า ถ้าใครดูคลิปของกันบ่อยๆ ก็จะเห็นว่ากันน่ะชอบใช้ไม้บรรทัดอันนี้ เวลามาเย็บก้นกระเป๋า ที่กันบอกวิธีคิดก้นกระเป๋าเอาไว้อะค่ะ คือเราต้องการขนาดเท่าไหร่เราก็มาหาร2ถูกไหม แล้วก็เอามาวาดตรงมุม ตัดออกให้เป็นขนาดที่เราต้องการ เนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือ แพทเทิร์นกระเป๋าเรา สมมุติเราอยากได้ก้นกระเป๋า3เซนเงี้ย เราก็ต้องตัดมุมออกให้เป็น 1.5 คูณ 1.5 ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ กันก็ทำแบบนี้เลย วางลงไป นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราไม่ต้องมานั่งวัด แบบทีละข้างทีละฝั่งอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะ เราก็วางมุมไปเลย แบบนี้ เห็นไหมคะ แบบนี้นะ ง่ายไหม ลอง ถ้าหากว่าใครหาซื้อได้ก็ลองซื้อมาใช้ดูเนาะ ถ้าไม่ได้แบบว่าเบียดเบียนตัวเองเกินไป เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึง ต่างกับไม้บรรทัดธรรมดาอย่างนี้นะคะ อันนี้คือหลัก10 10 กว่าบาท 10 15 20 บาท แต่แบบเนี้ยหลักร้อยนะคะ ต่อชิ้น ถ้าหากว่าไปซื้อในห้างก็จะแพง ค่อนข้างแพงอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราหาซื้อตาม Shopee Lazada หรือว่าแบบ Pre-order จากจีนอะไรเงี้ย ก็จะถูกกว่าซื้อในช็อปในห้าง แต่ก็ต้องหาเจ้าที่เชื่อถือได้นะคะ ลองดูเนาะ มีหลายขนาดหลายแบบนะคะ ไม้บรรทัดแบบนี้ มีหลายแบบมากเลย ลองหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วสำหรับการรีวิวไม้บรรทัด อันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้บรรทัดนี้ก็คอมเมนต์มาสอบถามกันก็ได้ค่ะ ถ้ากันรู้กันจะเข้ามาตอบให้เนาะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ